สิบเอ็ดบทสวดมังคลระสุดตังออเสวนาจะพาราณังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลระมุตตามังปติรูปรเทสาวาโสจะปุเพจจกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจจะเอตามังคลระมุตตามังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจจเอตามังคลระมุตตามังมาตาปิตุอุปทานะ ปุตตะทาธัสสังโหอนากราจักามันตาเอตัมังคารมุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตการันจะสังโหอนาวชานิกามานิเอตัมังคารมุตตะมังอารติวีรติปปามัจปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธรรมเมสุเอตัมังคารมุตตะมังคารโวจนิวาโตจะสันตุธิจะ กตัญยุตากาเรณธรรมสสาวนังเอตามังคารมุตตังกันตีจะโสวจะสัตตาสัมมะนานันจะทัศนังกาเรณธรรมสากชาเอตามังคารมุตตังตาโปจะพัมาจริยันจะอริยสัตจานาทสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตามังคารมุตตมังพุทธสโลกธรรมเิจิตตังยัสสนกรรมปฏิอโศกัง วีระชังเขมังเอตามังคารมุตตังเอตาติสานิกตะวานสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพัทธะโสทิงค์ขฉันติตันเตสังมังคารมุตตอมันติ12บทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปนิตังนาโนสังมังอธิตาถากเตนะอิธัมปิพุเตรัตนังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุกัยังวีราคังอมตังปนิตัง ยาทัชขาสกเยามุนีสามาหิตโตนาเตนตัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิัมเมรัตนังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยมพุทธเสโษปริวันนายีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญามาหูสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิทเมรัตนังปนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุกะราอัตตาสตังปัสสัทธจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักีนยสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานีอิรัมปิสังเขรตานังปณิตาเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามะณะกับเทนิกามิโนโคตมะสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคอารัตธามุธานิพุทิง ปุจฉามานาอีทำบิดสังเขรสัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนาวังนาติสัมภวังวินาตจิตตายติเกพาวะสมิงเตขีนาพีชาอวีรูธิฉันทานิพันติทีลายาทายังปฏิโปอีทมบิสังเขรสัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรัตตา เฮาเวออาจิตังเสยโยยาจายังอิตาราประชาะอัตทันตัสสะโปสัสานิตจังสัญญตยะตจาริโนเทเนวะเทโวณคันทโปนะมาโรสหะพมุนาชิตังอัปปชิตังกายิลาตถารูปสสะชนตุโนสิบส่บทสวดเกตปุตสูตรภาษิตามิตัางเตนะ พระกวตาจานะต,ตาปัสสตาอราหัตตสมัมมาสัมพุเตนะเอธะตุมเหมาอนุสาวเวนะ,ะมาปรมะปาปารายะมาอิติกิริยามาปิตกะสัมปทาเนนะมาตะเกหุเหตุมาณยะคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิทินิชานักขันติยามนาระพ,พารูป,ปะทาย,ายะมา สามโนโนคารุยัธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยัตอิเมธมาอกุสระอิเมธมาสาวชะอิเมธมาวินยุคารติหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาอหิตายะทุกายะสังวัตติอัตถะตุเมเหปัจจะเหยาตถะยัตถตุเมเหอัตนาวัชาเนยตตอิเมธมะอะกุสระอิเมธมาอนาวัชะอิเมธมาวินยุปัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายะสัง สุขายะสังวัตตันติอัฏฐาตุเมเหอุปปัชชะวิหาเลยาถาติ 15. บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมาปะมายุงชารูปะนิตาสันติตานาเอตังไพยังมาราเนเปกขามนโนปุญญานิกายิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตมาปะมายังชาลูปะนิตสนาสันติตานาเอตัง พายังมาลานเปขามาโนโรกามีสังปัจัเฮสันติเปโกโยทะกายนะสังยะโมวาจายาอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวามาโนปปกะโรติปุญยังธรรมโมหะเวรคติธรรมมจาริธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะคตถูกขาดติงคัจฉติธรรมมจาริสัง Yapay penyayaya pasati atak ni pindati tuke esamako wτο tiya Yapay sangkaratuka tiya Yapay penyayaya ni pindati tuke esamako w料 tiya Yapay lama angata tiya Yapay penyayaya pasati atak ni pindati สิบบสวดอัปปนากาชาโดอัปันาการฐานะเมตเกทิติยังอาหุตกิกาเอตทันจายายเมตาวีตังคันเหยยะอัปันากังพาหุงเวสารานาังยันติปภะตานิวานานิจะอารามารุคาเจตายานิมนุษาาภยาตัชิตาเนตังโขสารานาังเขมังเนตังสารณะ มุตตมังเนตังสารณามาคัมมะสัพพทุกขะปมุจติโยจปพุทันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจอติกมังอริยันจะอัฏฐังขีกลางทุกขูปัสมะคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามาคัมมะสัพพทุกขะปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดพัะเทกขาตคาถาอติตังนานวะคะเมยะนะปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตังไปหิงนันตังอปันนึงจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมตัทธัตถาวิปัสติอสังหีลังอสังกุปังตัง วิทามัทนุกกระดูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่งไม่่อนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกป่ง,ปงเถิดอาเจวากิจจะมาตับปางโคชัญญามาร่านังโสเวพึงดำความเพียรเสียในวันนี้ล่ะใครเล่าจะรู้ความตายในวันพูุ่งน้าหิโนโสังฆรันเตนามหาเสเนนามาจุนับเพราะว่าความผันเพียนกับมัจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันติตัง ตังเวพะเทกะระตัตโตติสังโตอจิคาเตมุนีติภะผู้นีผู้สงบย่ำมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคนันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้ว่าผู้มีลาติหนึ่งเจริญด้วย่าการชะนี้แล 18. บแปดบทสวดพินาปันจเวคาปาธะ ชาลธรรมมาีชลังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พิยติธรรมมาีพิยติอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณะธรรมมามีมรณะนังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัเพหิเมเยหิมนาเปหินาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่าง คือว่าเราจะต้องพักาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมาสกรรมีกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมปันตุกรรมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นทูตติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤษมีกิลยานวปาปกังวัตสทายาทาภวิสมิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นไดแยกคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมเหหิอภินังปัญจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอ สิบเก้าบทสวดเทวตาอโยชนะคาถาตุกะปตตาจนิทุกข์กายะปตตาจนิดยยสกะปตตาจนิโสกะขอตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัพพตังปุญญาสัพพตังสเพเทวานุโมตันตุสัปสัพติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัตทายะสีลังลักขันตุสัพปทาภาวนาภิรตตาของตุกะจันตุเทวตาคาตาสเปพุตตาปะระปตตาปัญจกานัเจียงบารันตานันจเตเจนะละกันพันธมิสัพพโส ยี่สิบบสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันทะมียังปฏิทานคาถาโยปานามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีถุเปฆาเรโพธิฆาเรตหิงตหิงตาธรรมทาน ah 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 ีนนะพ่ะวันต ah, ุกูชิตาสดถึงกรโรนเตทะวิหารมันทะเลเตราจัมมัานวากาจัปพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสักกามาจเตสนิขามาจอิสาราสปาณภูตาสุขิตาพะอวันตุกตาเต ชาลากุชายเปปิจันทสัมภาวาสังเสชาตาอัฏฐโว,วาปะปาติกานนยานิกังคามาวา่ารังปฏิจจเตสะเพปิทุกขสตากรรณตุสังขาย,ยังถาตุจีลังสตังธโมธรรมธาราจักุคาราสังโฆโหตุสัพพมมโควะอัทายะจะหิตายะจะอันเฮรัคตุสัธมโมสพเพปิธรรมะจาริโนติสัมปาปูเนยามะธรรมเมอริยาเปเวทิเต ยีบ่บเทสัพพปฏิทานคาถาหันทะไม่ยังปฏิทานคขาถา,ายโยพะนามะเสปุญญสิธานิกตัสตายานัญญานิกตานิเมเตสังจะพาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณาวันไยจะไมหางมาตาปิตาทะโวทะโยทิถาเมจาาจกทิถาวาอันเยมชัชตตเวริโนสัตตาทิฐานติ โลกัสมิงเตภูม,มาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโลกาลาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเยปฏิทานัมมอนุโมทันตุเตสยังเยปิจิมังนับปัาชานติเทวาเตสังนิเวทะยุงมายาทินานะปุญญาณาอนุโมทนาเหตุตุสภเพจจตาสัทธาหงตุเอาเวลาสุขชีวิโนเคมาปัตทันจากปะปนตุ เตสาสาสิชธังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีป่ามาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แรงบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําไว้แล้วคือชนเหล่าได้เป็นผู้ที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดยาเป็น ของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดส,สีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเพพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด ว่าเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสํเทเทาเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจานิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสัตยายบุรสวดมนต์ประสูติปฏิรพรคคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเตยเทพเทวดาทั้ง เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดอำนวยความให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไพรีพินาตโดยมูลนิธิสมเด็จพระยายในสังวันวัดบาวรนวน,วนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอ